ครับก็สวัสดีนะครับพี่น้องป้องปายนะครับสุหม่องสุบ่อนนะครับเด้อนะครับ สุผู้สุคนนะครับ กราบสวัสดีนะครับ กราบสวัสดีงามๆเด้อนะครับ ขึ้นปีใหม่นะครับ ปี 2564 นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็เป็นจั่งใดแน่นอนนะครับ สบายดีกันสู่ผู้สู่คนนะครับ ในปีใหม่นี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ แอดก็อวยพรไปแล้วล่ะนะครับ ในคลิปที่แอดไปเอาเลขฮานอยนะครับ มื้อนี้ก็ แอดนะครับได้รับนะครับของขวัญปีใหม่นะครับจากทางคนโคราชนะครับ กลับมาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ กลับมาแล้วนะครับ สูตรของ คนโคราชนะครับ นะครับ หลังจากที่บ่เข้ามาหลายงวดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขสูตรเก่าของเพิ่นนะครับ กลับมาแล้วนะครับ อันนี้ก็เพิ่นว่า เอามาเป็นของขวัญนะครับ ปีใหม่นะครับ ของปี 2564 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็ เพิ่นให้มานะครับ แอดก็ตามที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะเลขสูตรของท่านโคราชนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับทาง FC นะครับ คนโคราชเฮาเนาะนะครับ นะครับ งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นให้แอดกับ ช่องละอองบอนะครับ สองช่องเนาะ นะครับ ก็ต้อง ขอบคุณท่านหลายๆเนาะนะครับ แต่ก็มีนะครับหลายท่านหลายคนนะครับ ก็คอมเมนต์มาเนาะนะครับ ในทางที่ บ่ให้กำลังใจเพิ่นน่ะนะ <laughs> เว้าตามซื่อเนาะนะครับ ก็เรียนตรงๆนะครับว่า แอด นะครับ ก็หาคลิปนะครับ หลายคลิป นะครับ หาหลายคลิป แล้วก็หาหลายหม่องนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็เข้าแน่บ่เข้าแน่นะครับ ก็คือ สูตรของท่านคนโคราชเนาะนะครับ เข้าแน่บ่เข้าแน่นะครับ ก็บ่ว่ากันนะครับ อันนี้เฮาก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็บ่มีไผฮู้นะครับว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะนะครับ สำหรับคลิป ของเพิ่นนะครับ ในงวดวันที่ 30 ที่ผ่านมานะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นให้วิ่งนะครับ อยู่ที่ 1 กับ 6 นะครับ ท่านผู้ชมก็หลายๆคนเนาะนะครับ ถ้า มั่นใจในสูตรของท่านคนโคราชเนาะท่านผู้ชมเนาะ 16 นะครับ เลขมันออก 19 เนาะ อันตัวนี้ไหมนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ ก็เป็น 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับท่านผู้ชมเนาะไอ้นี่ก็แอดพูดเว้าฮอด เสียงเพิ่นดอกว่า <laughs> นะครับสำหรับพี่น้องนะครับท่านไหนเนาะที่ ทุนหน่อยหรือหยังหน่อยก็บ่กล้าเล่นหลายเนาะนะครับ แต่ว่าเลขเขาตอนนี้นะครับของเพิ่นนี่ แสดงว่าเลขสูตรของเพิ่นนี่เริ่มสิมานะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเลขสูตรของเพิ่นนี่มานะครับก็ จริงๆนะครับก็เพิ่นว่าเพิ่นให้19มาเลยครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ19นะครับแต่ว่า ในไลน์แอดบ่มีเนาะนะครับเพิ่นก็ว่าเอ้าผมนึกว่าผมส่งนะครับให้แอดเพิ่นว่านะครับแอดบ่เห็นเด้อนะครับท่าน FC จากโคราชเนาะที่ท่านส่งให้ผมมานะครับก็สิแม่น14กับ24นะครับซึ่ง82นี่เลขนะครับมันกลับมาอยู่ข้างล่างเนาะนะครับไอ้นี่ก็ขอบคุณหลายๆนะครับจังไดก็เฮาก็สิพยายามนะครับ บางคนบางท่านนะครับก็ว่าแอดนะครับเพิ่นส่งมาหาแอดแอดได้เงินนำแอดนะครับก็เรียนตรงๆนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับว่าแอดนี่บ่ได้เงินยังบ่เคยได้เงินเพิ่นจักบาทนะครับเพิ่นที่ตามที่เพิ่น ให้เลขแอดมานะครับให้สูตรแอดมาเนาะนะครับเพราะว่าแอดก็ ยังบ่ทันได้มีเงินให้ดอก <laughs> แต่ถ้ามันเข้าจังไดก็ฝากนะครับ FC เฮาเนาะนะครับแต่เลขของ แอดนี่สิลงเร็วจักหน่อยหนึง นะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับก็มันยังบ่ทันได้มีคลิปอีหยังลงเนาะนะครับเพิ่นว่าให้เป็นของขวัญปีใหม่นะครับแอดก็เลยต้องเอาลงก่อนเนาะนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ถ้าจังไดแล้วนะครับสิเอาไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็บ่ว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความสมัครใจเนาะนะครับ เพราะว่าสิ่งที่แอดทำอยู่นะครับนำเสนออยู่นะครับ เรียนตรงๆว่า เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเป็นแนวทางนะครับนี่นะครับ มาเบิ่งว่างวดนะครับของFC จากโคราชนะครับมันเริ่มเข้าเนาะท่านผู้ชมเนาะสังเกตจากงวดที่ผ่านมานะครับนะครับ สังเกตว่าวิ่งบน 1 กับ 6 นะครับ วิ่งล่าง 8 กับ 7 แต่ว่ามันสีซับกันเนาะล่างไอ้เพื่อนให้มา 8 2 นะครับ82 มันออกบนเนาะนะครับ แต่ว่า1 1 9เนี่ย16นี่มันออกล่างเนาะนะครับ ไอ้นี่นะครับมื้อนี้แอดได้มาแล้วเนาะนะครับ นะครับ เดี๋ยวแอดสิผ้านะครับสิให้ท่านผู้ชมนะครับเบิ่งนะครับเลขของขวัญปีใหม่นะครับ ปี 2564 นะครับกลับมาแล้วนะครับFC จาก โคราชเนาะสูตรของท่านนะครับ สูตรเดิมของท่านนะครับ กลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับนี่ก็เป็นนะครับเลขนะครับของขวัญปีใหม่จากคนโคราชนะครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2564งวดแรกนะครับที่ทางคนโคราชเพิ่นให้แอดมาเนาะนะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับนะครับนี่เพิ่นส่งมาให้แอดนะครับเพิ่นว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ FC นะครับเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ เพิ่นให้มานะครับมันซับกันระหว่างบนกับล่างเนาะนะครับ มาเบิ่งนะครับงวดวันที่17นะครับ17 มกราคมนะครับงวดที่จะถึงนี้เนาะนะครับท่านผู้ชมแอดเป็นลงเป็นคลิปแรกของปี 2564 นะครับเลขของรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็ต้องขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งเนาะนะครับ จังได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเบิ่งแล้วนะครับก็ใส่ดุลพินิจนะครับเพราะว่าแอดเรียนซีเรียนตลอดนะครับเพราะว่าแอดบ่ได้ส่งเสริมยุยงนะครับ หรือว่าสนับสนุนให้กับทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนะครับงมงายในเรื่องของอบายมุขเนาะนะครับเพราะว่าจังไหนนะครับกับ สิ่งที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเรียนตรงๆว่าเป็นแค่แนวทางนะครับก็งวดวันที่17นี้นะครับท่านผู้ชมมาดูเนาะ ข้างบนนะครับเพื่อนว่างวดนี่นะครับวิ่ง5กับ8นะครับท่านผู้ชมเนาะ5กับ8ไอ้ตัวที่เพิ่นวงกลมไว้นะครับแม่นเลข5เนาะนะครับแม่นเลข5ที่วงกลมไว้เนาะก็แสดงว่าเพิ่นเน้นมาที่5ในงวดวันที่17นี่เน้นที่5นะครับ ก็3ตัวนะครับก็สิมี685นะครับ687นะครับท่านผู้ชมเนาะ นะครับ3ตัวเด้อนะครับ685กับ687นะครับ2ตัวนะครับ2ตัวก็จะมี58กับ85นะครับ58กับ85แล้วก็57 87 50 80นะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเพิ่นเน้นมาที่5เนาะ วิ่งให้วิ่ง5กับ8นะครับก็ฉะนั้นก็ซีแมน มีหลัก10นี่นะครับเลข2ตัวก็สิมี58 57 50นะครับ8ก็สิแมน85 87 80เนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับไอ้นี่2ตัวนะครับเพิ่นจะเน้นมาที่57นะครับ85 87นะครับท่านผู้ชมเนาะในงวดที่สีหอดเนาะวันที่17นี่นะครับ ตามที่เพิ่นวงกลมไว้เนาะสีปากกาสีแดงนะครับ3ตัวนี่เน้นมา2หางเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ2ตัว3ตัวนี่สิเน้นมา2หางเลยนะครับก็สิแม่น685 687นะครับเน้นมาเลยนะครับ3ตัวเนาะนะครับ อันนี้เลขบนนะครับท่านผู้ชมเนาะเลขบน มาเบิ่งเลขล่างเพิ่นนะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขล่างนะครับเพิ่นเน้นมาที่4 นะครับมา4เลยนะครับท่านผู้ชมเนาะ มา4นะครับ4กับ5นะครับแต่ว่านักมาที่4นะครับกะสีแมนจับคู่ให้เนาะนะครับกะสีแมน4 4 2กับ4 5นะครับ หลัก4เนาะ หลัก5นะครับกะสีแมน52 54นะครับท่านผู้ชมเนาะเลขเพื่อนหนาสนใจนะครับงวดนี้มาหน่อยหน่อยหางจักหน่อยหนึงนะครับบ่หลายนะครับเพิ่นว่างวดนี้เพิ่นสิเน้นๆเลยนะครับรับปี64นะครับนั่นก็ขอบคุณนะครับแนวทางนะครับจาก FC คนโคราชนะครับเพราะว่า งวดที่ผ่านมานี่มันเริ่มเข้าแล้วนะครับนะครับก็จังไดก็ให้กำลังใจนะครับทาง FC จากคนโคราชเฮานะครับ นะครับมันอาจสิรุดแน่เข้าแน่นะครับจังไดก็คอมเมนต์มากก็ให้กำลังใจนะครับเนาะหลายท่านก็ให้กำลังใจนะครับแต่ว่าหน่อยหน่อยคนแห้งนะครับที่เอาเว้ามาแบบบ่ให้กำลังใจกันนะเนาะเพราะว่าผมกับเพื่อนนี่ก็บ่ท่านเคยเห็นหน้ากัน คุยกันในทางโทรศัพท์นะครับเพื่อนก็ยินดีที่จะแบ่งปันเนาะนะครับเพื่อนยินดีแบ่งปันเฮาก็ขอบคุณนะครับเพราะว่าผมกับเพื่อนนี่ก็บ่ท่านได้มี ผมบ่ได้เคยมีเงินให้เพื่อนเลยนะครับเพื่อนก็เสียสละนะครับนั่งคิดนั่งเฮ็ดนะครับส่งมานะครับเพื่อฝากครับ ทุกท่านเนาะได้ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชม นะครับเพราะมันเป็นแนวทางนะมันครับมันสิเข่า หรือบ่เข่าเป็นไปได้คำว่าเสมอบ่มีนะครับบ่แม่นนักฟุตบอลเด้สิไปเตะบอลแล้วเสมอเนาะถ้า จังไดก็ฝากไว้เนาะนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับฝากไว้เป็นแนวทางเป็นคลิปเลขนะครับแรกของปี 64นะครับที่แอดนำเสนอนะครับในมือนี้เนาะ นะครับฝากไว้นำแน่นะครับจังใดก็ เบิ่งแล้วก็ขอให้เป็นแค่แนวทาง นะครับเพราะว่าเลขเพิ่นงวดที่ผ่านมานะครับมันเข่า นะครับถึงแม้นว่ามันสิบ่เข่าแบบ อยู่ไสล่ะ <laughs> บ่เข่าแบบตรงๆเนาะแต่มามันก็ มาแล้วนะครับท่านผู้ชมมาแล้วนะครับเว้าตั้งชื่อว่ามาแล้ว นะครับไอ้นี่ก็เป็นเลขนะครับของFC จากโคราชนะครับในงวดวันที่17นะครับ17เนาะนะครับท่านผู้ชมเนาะอันนี้นะครับสังเกตเบิ่งว่าตอนนี้เริ่มสีมาเนาะนะครับ82ไอ้นี่ก็ ถ้าภาษาเซียนนะครับก็ถือว่าเข่าเนาะแต่เพิ่นว่าเพิ่นส่งหนึ่งเก่ามาอยู่แต่แอดบ่เห็นเนาะนะครับ เพิ่นส่งให้แต่ช่องละอองบอนะครับก็ขอบคุณเด้อครับสำหรับน้ำใจเนาะนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมฝากไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ฝากไว้นะครับให้ เบิ่งแล้วก็ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับครับก็ ขอบคุณนะครับท่าน FC เฮานะครับหลายๆท่านเนาะนะครับถ้ามักก็ตามถ้าบ่มักก็ผ่านเด้อนะครับจะได้ก็ให้กำลังใจแอดน้ำแน่นะครับกดผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วบ่ท่านได้กดติดตามก็ฝากไว้น้ำแน่เด้อช่องแอดยังเป็นช่องน้อยอยู่นะครับเนาะช่องบ่ท่านได้ใหญ่เนาะนะครับลางเทือนะครับก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับข้อมูลนะครับถ้าแอดลงคลิป มันก็สิมีดีดดิ้งดิ้งดิ้งแจ้งเตือนนะท่านก็สิบ่พลาดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปแรกของปี 64 นะครับแอดก็ขออำนวยอวยพรอวยชัยให้กับทุกท่านนะครับโชคดีโชคหมานเด้อนะครับ คิดสิ่งหนึ่งประการใดแล้วนะครับก็ขอให้สำเร็จนะครับ เดินทางไปไสมาไสก็ ขอให้ตลอดปลอดภัยนะครับอันนี้ก็ ขอนะครับ นะครับให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ในปี 64 นะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ